ผมบอกเลย ก่อนที่คชาจะพูดอะไร ผมคิดว่าควรจะมีใครสักคนพูดความจริงกับคชา ว่าหัวของคชาดูเหมือนหมาโกลเด้นมากๆนะ รับรางวัลของคุณแล้วกล่าวอะไรกับพวกเราเลยครับ
ก็ ครับขอบคุณฮะขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดครับแล้วก็ขอบคุณทรูแฟนเชีย ขอบคุณแฟนๆผมที่ มอบรางวัลนี้ให้ผมนะฮะ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาก็ตามแล้วก็ มีคนบอกผมเหมือนกันว่าเหมือนหมาโกลเด้นนะครับนะ
ครับ
แต่มันก็น่ารักดีนะฮะ ครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
สำหรับ